สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ ใครกำลังมองหากระบะสี่ประตูออโต้แนะนำคันนี้เลยตัวเตี้ยคันนี้นะคะ ราคาเบามากๆ น้องเป็น ISUZU DMAX สี่ประตู ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า ตัว S เกียร์ออโต้นั่นเอง ปี สองพันยี่สิบสอง ปีใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันดีกว่า
ต้องบอกว่าราคาดีด้วยนะคะของเรานะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะมาไวไปไวลูกค้าต้องรีบจับจอง
ใครรีบมาเลยนะคะ คันนี้สภาพถือว่าสวยสวยงามเลยอ่ะ
อ่าพวงมาลัย power นะคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้ารอบคันไมล์วิ่งอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน กิโลเลขไมล์แท้แน่นอนนะคะระบบวิทยุก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นแบบธรรมดา
อื
อ่ะนี่ลูกค้าเกียร์ออโต้นะคะ
ม ใช้งานได้ปกติเป็นแบบซีดีนะ ระบบวิทยุแบบซีดีนะคะ
คันนี้ต้องแจ้งว่าแอร์เย็นมาก
เย็นฉ่ำเลย
เย็นมากนะคะพลาสติกบางจุดนะคะยังอยู่เลยนะลูกค้ารถคัดสภาพคัดเกรด เอ มานะคะรับประกันไม่มีอุบัติเหตุไม่มีพลิกคว่ำนะคะไม่มีไฟไหม้ไม่มีจมน้ำและเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าท่านใดสนใจเดินทางเข้ามาดูรถได้ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะสหยานยนต์รัตนาธิเบศร์นะคะเปิดทุกวันค่ะลูกค้าไม่มีวันหยุดเลย อยู่ติดกับ เอ็ม อาร์ ที ด้วยนะคะสถานีบางกระสอทางออกที่หนึ่ง ร้านเปิดทุกวันเลย แม็กไลเนอร์นะคะใหม่ๆ
สวยสวยสวยอ่ะช่วงล่างคันนี้เดิมๆลูกค้าได้รถเดิมแน่นอนจากสหยานยนต์นะคะ เดิมทั้งคันเลยนะคะ ท่อเดิมโช้คเดิมแหนบเดิมนะคะ
โปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดออกรถศูนย์บาทนะคะท่านใดสนใจก็คือติดต่อเบอร์โทรหน้าเพจหรือว่าจะทัก inbox เข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะคะนี่เลยเดี๋ยวเราพาไปดูเครื่องยนต์คันนี้กันดีกว่า
อ่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ISUZU DMAX ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะคะ รับประกันเลยลูกค้าตีแต้มสี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมคานเดิมแน่นอนนะคะ เครื่องเดิมน็อตเดิมทุกตัวเลย เพราะว่าเราคัดสภาพมาอย่างดีนะคะ รับประกันแน่นอนไม่มี กอไม้ด้วยนะคะ เลขไมล์แท้นะคะ เรามีใบคุ้มครองให้จากสคบเดี๋ยวเรามาดูกันที่ราคาดีกว่า อ่าบอกเลยว่าราคาดีมากนะคะ ISUZU DMAX สี่ ประตูตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า ตัว S นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์วิ่งมา สองหมื่นหกพัน ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้เลยที่เพจรถบ้านสหยานยนต์หรือโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอลากันไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ